เหตุการณ์ ufo ตกที่รอสเวลล์ นิวเม็กซิโกเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะคะ ในกลางดึกคืนนั้นมีชาวบ้านได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และในวันต่อมาเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ได้พบเจอวัตถุประหลาดตกอยู่บริเวณฟาร์มของเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นำวัตถุประหลาดชิ้นนี้นะคะ ไปให้นายอำเภอ และนายอำเภอเนี่ยก็ได้ส่งกลับไปให้ทางกองทัพสหรัฐ ทีนี้คนจากฐานทัพก็ได้เข้าไปสำรวจที่เกิดเหตุ แล้วก็พบกับวัตถุประหลาดกระจัดกระจายอยู่จำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ มีแผ่นเหล็กที่มีตัวอักษรโบราณและแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยสลักอยู่ด้านบนด้วย ในตอนนั้นที่เขาเห็นวัตถุนั้นนะคะ เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ในตอนหลังเนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับอลูมิเนียม แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็บางกว่าด้วย ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักนะคะว่าวัสดุชิ้นนี้มันคืออะไร นอกจากนี้ก็ยังพบกับวัตถุประหลาดอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแท่นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรูปมือเนี่ยประทับอยู่ข้างบนนะซึ่ง